สวัสดีครับ อันนี้เป็น Honda Civic นะครับ นางฟ้าปี10นะครับผม นี่มาชมกันเลย นะครับ ให้พี่ดูเลยสีขาวนะครับล้อเดิมขาวนะครับผม นี่ ตัวนี้เป็นปี10นะครับผม นี่ครับ ไฟท้ายสวยๆเลยครับ มาดูภายใน นี่ครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับผม ล็อก นี่นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นจอ Android เนาะมี พวงมาลัยมันตินะครับ จอ Android นะครับผม นี่ นะครับ ใช้ได้แล้วครับ คันนี้ไมล์ 208,658 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูสตาร์ทแล้วนะครับ นี่นะครับ แชะเดียวติดนะครับ ทีเดียวติดเนาะเดี๋ยวไปดูกัน ดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องก็ นี่ครับ รถเดินเรียบเลย นี่ครับ ไม่มีไอนะครับ นี่นะครับผม คันนี้นะครับ 159,000 บาทนะครับผม นี่ปี10ไปแล้วครับ